มันสะท้อนน้ำจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอหาประหลอดก่อน ประหลอดลูก นี่นะฮะ มันมีน้ำอยู่ในขวดน้ำดื่มคริสตัลของผมนะ โอเค ดูสดๆเลยนะฮะ ดูกันสดๆเลย ว่ามันสะท้อนน้ำไม่จริงเปล่า ร้อยสามสิบบาทของผมจะพังหรือเปล่ามาลุ้นกัน โอเค นี่นะฮะ ดูเลย สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปรีวิวคลิปแรกของทางเรานะครับ ทางทาง channel เรานะครับ คือก่อนหน้านี้ผมไม่เคยทำคอนเทนต์รีวิวเลยนะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิวสิ่งที่มันเป็นปัญหาในยุคปัจจุบันนะ ยุคปัจจุบันนี้เราติดปัญหาอะไรนะฮะ ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเลยนะ ปัญหาปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองนะครับ ซึ่งความเป็นจริงโควิดก็มาหักล้างกับไอตัว พี เอ็ม นะครับ เราก็เลยต้องมีแมสใส่นะฮะ ซึ่งปกติที่ผมใช้แมสนะฮะ แมสอารมณ์แบบผ้าแบบนี้ <laughs> ซึ่งผมแกะออกมานะครับ มันเป็นแมสหน้าตาอย่างนี้เลยนะฮะ ซึ่งอันนี้คือแมสที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะฮะ ก็เป็นแมสแบบ เบสิกนะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี ซื้อได้แบบอันละห้าบาทสิบบาทนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาในกรณีห้าบาทสิบบาท เรามากันในกรณี หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ มันอาจจะดูถูกสำหรับใครบางคนใช่ไหมครับ แต่ว่าในสำหรับเราเนี่ยมันคือแมสที่ราคาสูงที่สุดที่เคยซื้อนะ ผมไม่ได้บอกว่ามันแพงนะ แต่แค่จะบอกว่ามันคือสูงที่สุด เพราะปกติที่ผมซื้อสูงสุดจะเป็นของนารยานะฮะ ราคาหกสิบเก้าบาท แต่ตัวเนี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบนะ แต่ว่าผมซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็เลยลดไปอีก ยี่สิบบาท เหลือหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ นั่นคือแมสตัวนี้ฮะ เท่ไหม เข้าเข้ากันหน้าไหม อันนี้เป็น GQ White นะ เป็นแมสไม่ใช่ จี คิว Max มันจะมีสองตัวใช่ไหม คือ GQ White กับ จี คิว Max GQ Max นี่น่าจะราคาสูงเอาเรื่องอยู่ เรากะว่าจะซื้อในเว็บ แต่ว่าเราเป็นคนใจร้อนนะครับ ก็เลยอ่ะ ไปซื้อเซเว่นเลยก็ได้ ก็เลยซื้อเจ้าสิ่งนี้มานะ เป็น GQ White Black นะฮะ อยากจะบอกเลยว่ากว่าจะหาอันเนี้ยได้เนี่ย นานอยู่เหมือนกันนะฮะ คือแบบประมาณหาเซเว่นไปหกเซเว่นไม่เจออะในเขตอะคือหาไปเกือบทั้งเขตเลยนะฮะ เราหาไม่เจอ จนเราก็ได้มาเมื่อ หานานเอาเรื่องอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบบาทสำหรับเรา มันเหลืออันเดียวด้วยก็เลยใจซื้อมาเลยนะครับ โอเค ซึ่งเราก็ได้แกะถุงมาแล้วนะ ถุงที่เขาใส่นะ เป็นถุงหน้าตาประมาณนี้นะฮะ อาจจะดูเป็นถุงอันนี้เนาะ ก็จะเป็นถุงแล้วก็มีแผ่นใสรองนะ ไม่ใช่แผ่นใสเป็นแผ่นกระดาษตัดสี่เหลี่ยมรองข้างใน ให้มันดูแข็งแรงนะครับ อ่า ผลิตในไทยแลนด์ นี่ ผลิตในไทยแลนด์นะฮะ ผมจะให้เห็นยังไงนะ ผลิตในไทยแลนด์นะฮะ ใช้งานได้ดีนะฮะ ตัวนี้นะฮะเขาบอกว่ามันมีเทคโนโลยีมันมีเทคโนโลยีนะฮะ ก็คือสะท้อนน้ำนะฮะ เทคโนโลยี anti bacteria protect เทคโนโลยี care เทคโนโลยี fit เทคโนโลยี spark นะฮะ อ๋อ สามารถคล้องคอได้ แล้วก็มี GQ Watch เขาบอกว่าซักได้ถึง สามสิบ ครั้งเลยนะฮะ แล้วก็มี GQ Air ด้วยช่วยปกป้องฝุ่นนะฮะ การสัมผัสอะไรมันก็จะน้อยลงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาแมสกันดีกว่า ผมซื้อเป็นสีดำนะฮะ กว่าจะหาได้ยากมาก ที่ที่เอามารีวิวเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าแบบกว่าจะตามล่าหานี่คือห้า ห้า ห้าหกสาขา นี่มันไม่เหมือนแมสที่ผมเคยใส่อ่ะ คือปกติผมให้ดูแมสตัวเก่าที่ใช้ นี่คือตัวเก่าที่ผมใช้นะ ซึ่งก็คือโอ้โหสภาพแบบ <laughs> สภาพ โอ้ my god คือใช้มาเกือบครึ่งปีนะฮะ นี่ของนารยานะฮะ มันไม่มีอะไรเลย มันเป็นผ้าธรรมดาเลยนะ คือเป็นผ้าแบบไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีตัวตัวโฟกัสหน้าเราเราดิ ไม่มีตัวแบบตัวล็อกอะคุณผู้ชม คือแบบมันสวมเข้าไปเลยนะฮะ แต่ก็ลองใช้แล้วมันก็ใช้ดีนะป้องกันดีแต่ให้ดูเนื้อผ้าก่อน มันแบบเนื้อผ้ามันอาจจะรีวิวไม่เก่งนะ ผมบอกกับผมก็ไม่ได้เกิดมาเป็นคนรีวิวนะ ไม่ได้มีคอนเทนต์อย่างนั้น แต่ว่ามาดูเนื้อผ้ากันสิ เนื้อผ้ามันแบบ โอ้ my god มีโลโก้ด้วยนะ โลโก้ จี คิว โลโก้ จี คิว นะครับ ตรงนี้ก็ ตรงนี้จะมี เอ้า อ๋อ มันขึ้นด้านเดียว ตรงนี้มีคำว่า จี คิว อยู่ด้วยนะฮะ วิธีใส่ก็คือว่า เอ้ย ตรง ตรงนี้ ตรงนี้ ไอ้ตรงตัวล็อก ผมไม่แน่ใจมันคือเหล็กหรือพลาสติกนะฮะ แต่ผมดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นพลาสติกอะ แต่มันเป็นพลาสติกที่ดูแข็งแรงนะฮะ เพราะมันซักได้มันก็น่าจะเป็นพลาสติกแหละใช่ไหม ไม่งั้นมันก็เกิดสนิม เนื้อผ้ามันคนละแบบมากคุณผู้ชม เนื้อผ้ามันแบบ คือปกติอันเนี้ยคือจับเลยรู้เลยเป็นผ้านะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย จับไปมันเหมือนจับพลาสติกอะ เหมือนจับเนื้อผ้า ผ้าไนล่อนไม่ใช่ ผ้าเรียกว่าไงนะ โพลิเมอร์อะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันสะท้อนน้ำจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอหาประหลอดก่อน ประหลอดลูก มานี่ก็ได้ นี่นะฮะ มันมีน้ำอยู่ในขวดน้ำดื่มคริสตัลของผมนะ โอเค ดูสดๆเลยนะฮะ ดูกันสดๆเลย ว่ามันสะท้อนน้ำไม่จริงเปล่า ร้อยสามสิบบาทของผมจะพังหรือเปล่ามาลุ้นกัน โอเค นี่นะฮะ ดูเนื้อ เฮ้ย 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 ไม่เปียก เฮ้ย เฮ้ย คุณผู้ชมเมื่อกี้คุณเห็นเปล่า มัน มันลุกไปเลยอะ เฮ้ย ดู อันนี้ผมตื่นเต้น โอ้ my god โอ้ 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 ดู โอ้ มันอาจจะ มันอาจจะดูปกติสำหรับใครบางคนนะ แต่สำหรับผมนี่เป็นสิ่งแรกที่มาสะท้อนน้ำมาคุณผู้ชม ดูดิให้ดูเลย ไม่มีรอยเปียกเลย โฟกัส โฟกัสเลยจะได้เห็นกันแบบชัดๆเลย แทบไม่มีนะ ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย ไม่ ไม่มี มัน มันไม่ติดอ่ะ เฮ้ย มันสะท้อนน้ำไปเลยอะ มันอาจจะเป็นหยดน้ำแต่มันไม่มี ดู ดูใกล้ๆเลย เฮ้ย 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 โฟกัส เอ้ย my god นี่ผมตื่นเต้นจริง <coughs> เอาหน่อย ต้องอธิบายก่อนนะ ที่ทำไมผมเอาไปสีขาวข้างหลังมันดูสะอาดดี เปิดไปมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะ เป็นแค่ผ้าผืนหน้าต่าง อืม ดูดี เดี๋ยวผมลองใส่ดูนะ วิธีการใส่ก็คือว่า คุณต้องปรับตัวนี้ให้มันคล้องคอได้ ขอเอาหน่อย คุณต้องปรับตัวนี้ให้มันคล้องคอได้นะ มันก็จะคล้องคอได้มานี้ อย่ารัดจนคอตายแล้วกันนะ แล้วเราก็ตอนแรกเอาคล้องคอไปก่อน แล้วก็จับหู มันจะมีหูสองอันอยู่อย่างนี้ แล้วก็สวมเข้าไปใช่ไหมเฮ้ยดูเท่ เท่ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ เอาตัวล็อกอยู่ด้านบนนะฮะ หล่อไหมดูหล่อเหมือนคนเกาหลีป่ะ มันมันไม่เกี่ยวแต่ว่ามันผมมันดูหล่อ หล่อเท่มากคุณผู้ชม ใช่ไหมมันอาจจะไม่น่า มันอาจจะไม่เข้าโครงหน้าผม แต่ผมใส่ไปแล้วมันดูแบบ ดูหล่อเท่ไงไม่รู้ หล่อเท่จริงๆเลยเราเนี่ย เออ มหัศจรรย์ตรงน้ำไหลอะไร โอ้ my god โอ้ยอึ้งทึ่งเสียวมาก มันใส่ดีนะ มันไม่ไม่หลุดง่ายนะฮะ ตรงนี้คือมันล็อกแบบติดชิดเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยร้อยสามสิบสำหรับผมนี่ ผมว่ามันโอเค เอ้ย นี่นี่ทำอย่างนี้ก็ได้นะ นี่เลื่อนมาอย่างนี้ นี่ มันก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะแบบ เอออยู่ในห้องประชุมแล้วอะรู้สึกร้อนอะทำอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมห้อยมา ห้อยตรงนี้ก็ได้นะฮะ ถือว่าดีนะเฮ้ย เยี่ยม ผ่านเลยอะคุ้มมาก ร้อยสามสิบสำหรับผมอะถึงแม้จะเป็นแมสที่สูงที่สุดนะ แต่ผมว่ามันเป็นแมสที่คุ้มที่สุดเช่นเดียวกัน ตื่นเต้นมาก นี่ขนาดไม่ใช่รุ่นแม็กนะเนี่ย รุ่นแม็กจะขนาดไหนนะ อันนี้ขอย้ำนะครับ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมมารีวิวนะครับ แต่ว่ามันใช้ดีจริงๆ อันนี้ อันนี้ขอยอมรับเลยนะฮะ ดีจริงๆนะ โอเค นะครับ ก็ <laughs> คุ้มมาก ร้อยสามสิบบาท อาจจะหายากมากเลยนะ โอเค ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น รู้สึกเว็บไซต์ก็มีมั้ง อืม เว็บไซต์อะไรอ่ะ นี่เขามีเว็บไซต์อยู่นะครับ นี่ช่วยโปรโมทให้เลย เป็นไลน์นะฮะ เป็นไลน์ ก็สำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ คุ้มจริงๆ